อันนี้ก่อนหรือเปล่า 99 99 ครับ Full Function ธราวดีครับ P2 Racing ตลาดพูนซับ Goody K เป็นรถ Supra A90 ครับ Unibody ครับ ตัวถังโรงงานครับ sponsor by ธราวดีพัฒนาการ
Supra 90 วิ่งก่อนป่ะ Supra 90 วิ่งก่อนครับ
เครื่องเป็นลูกก้านข้อ อะไรเนี่ย Italian Rod Piston Turbo Garrett นะครับ แล้วก็ ฝั่งไหน
ฝั่งไหน ก็ Supra ไง
นั่นแหละ แรงม้า 1,300 แรงม้าครับ ทำรถที่ Full Function แล้วก็ Norris ประยุนโตเป็น เรียกว่าคนดูแล
เป็นโค้ชบิว
เป็นคนดูแลเครื่องตัวนี้ แล้วก็คนทำสายไฟก็คือ Norris แล้วก็น้องเป้ไฟเย็น นะ tuner ก็คือ Norris ประยุนโตสติกเกอร์ wrap โดย Film Factory ก็คือที่ Full Function นั่นแหละนะครับสถิติที่เร็วที่สุดของคันนี้ยังไม่ทราบ ต้องมาดู run นี้นี่แหละครับ
กูดดี้ขับเองอะ
ถูกต้อง
กูดดี้ขับเองฮะ
ดี
เรื่อยๆครับ
ที่เขาเลือกใช้คันนี้เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับ โอ้ 8.5
8583 ครับ ผ่านการตัดตัวครับแต่ปิ่มเหลือเกินฮะ
เอาแล้ว ครับ
ปิ่มมากครับไม่น่าพอฮะ
8.583 ครับสำหรับ Goody Full Function ธราวดี ต่อไป